สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับแนวทางก็ ลงช้าได้นิดนะครับ ผมก็เพิ่งขับรถมาถึงตอน เช้านะครับที่บ้านแฟนที่บุรีรัมย์ต่างจังหวัดนะครับ พอมาถึงก็คำนวณเลขเสร็จนะครับ ก็ออกมา หลับตอนกำลังตัดต่ออัปโหลดวิดีโอนะครับหลับคามือถือเลยนะครับ เรามาดูแนวทางของแม่น้ำหนึ่งบ้างนะครับ ฮานอยวันนี้นะครับ แม่น้ำหนึ่งให้นะครับ ให้เจ็ดนะครับ กับหนึ่ง แล้วก็ฟันเจ็ดนะครับ ให้สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ตัวเน้นนะครับ ให้ เจ็ดสี่นะครับ เก้าสี่ เลขเจาะนะครับ เจ็ดเจ็ด เก้าเจ็ดนะครับ หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่ง เก้าหนึ่งนะครับ เลขสามตัวนะครับ เจ็ดเจ็ด สี่ เจ็ดเจ็ด เก้า เจ็ด เก้าสี่นะครับ ทุกท่านอ่านออกนะครับ มาดูลาวพัฒนากันบ้างนะครับ ลาวพัฒนานะครับแม่น้ำหนึ่งให้ สอง แล้วก็หนึ่งนะครับ ฟันให้สองนะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ อ๋อเขียนผิดนะครับ อันนี้เลขเด่นเนาะ เน้นนะครับ เขียนให้ใหม่นะ เน้นสองหนึ่งนะครับ กับสองห้า ตัวเจาะสองตัวนะครับ มีหนึ่งห้านะครับ สองสอง หนึ่งเจ็ด ห้าเจ็ด เจ็ดสอง ทุกท่านอ่านกันออกนะครับ เลขสามตัวนะครับของลาวพัฒนา หนึ่งสองสอง หนึ่งสองห้า และเจ็ดสองห้านะครับ ส่วนหุ้นสามรัฐนะครับ มีอังกฤษเยอรมัน และรัสเซียเดี๋ยวผมจะลง ให้คลิปต่อไปนะครับขอ รอกันนิดนึงนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ